กิน
คุณมีบ่ นางพญา
โอ้ย พญา
นางพญานี่
นางพญา
นางพญาผมขาว
ข้าต้องกินข้างบน เพราะข้าตัวเล็กกว่าเขา ตัวใหญ่เนี่ยกวน กวน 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 ดอกอ้อ
สละเลย
ดอกอ้อ ดอกอ้อ
ให้น้องกิน ให้มึงกิน กินเยอะแล้ว ไม่ตาม ไม่ตาม
เอากิน กิน กิน กินลูกกิน นั่น คราวนี้กินแต่กับแล้ว คราวนี้กินแต่กับแล้ว
กินเลยนะ โอ้ ง่วง ง่วง กินนะ กินเลย อ้อ กินเลย
อ้อ เลือกกินแต่กับ นั่นตัวใหญ่น่ะเลือกกินแต่กับ แล้วก็มาหาแย่งกินกับเขาเสร็จ แล้วก็เอาข้าวให้เขากิน แยกไม่ได้แล้ว ไม่มีเวลาหรอกลูก กินก่อน กินก่อน รถก็เยอะวันนี้
กินข้าว